ลูกแน่ใจนะ โลกข้างนอกกว้างใหญ่มากเลยนะ ใช่ครับ แต่ผมอยากรู้จริงๆ ใช่ครับ แต่ผมอยากรู้จริงๆแล้ว ผมคือใคร ผมฝันอยากจะเป็นอะไร ด้วยเป้ใบเล็ก น้ำหนึ่งขวด กับขนมปังสองชิ้น ล็อกเริ่มต้นเดินทางโดยไม่รู้เลยว่าเขาจะเจอกับอะไรข้างหน้า หลังจากเดินข้ามสะพานไม้ผ่านป่าไผ่ ล็อกก็ขึ้นมาบนเนินเขา ที่นั่นเขาเจอ แมวสีเทาอ่อนตัวหนึ่ง นั่งอยู่บนผ้าใบขนาดใหญ่ เธอชื่ออะไร แมวถาม ฉันชื่อล็อก แล้วเธอล่ะ มินนี่ เธอยิ้มอย่างใจดี ฉันกำลังวาดความรู้สึกของตัวเอง เธออยากลองไหมล่ะ ล็อกลังเลนิดหน่อย แต่ก็ค่อยๆจับพู่กัน มินนี่ให้สี และแนะนำเขาเบาๆ ล็อกวาดภูเขา วาดพระอาทิตย์ แต่เขามองภาพและรู้สึกว่างเปล่า ฉันวาดได้ แต่ไม่อินเลยนะ ล็อกถอนหายใจ มินนี่หัวเราะเบาๆ บางทีความฝัน